ในปัจจุบัน ประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกข้าวมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านไร่ กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศ และโดยส่วนใหญ่เกษตรกรชาวนาเลือกใช้การปลูกข้าวแบบนาหว่าน ทางสยามคูโบต้าจึงขอนำเสนอวิธีการทำนาที่สามารถปลูกข้าวได้เป็นแถวเป็นแนว มีความแม่นยำในการปลูก ประหยัดเมล็ดพันธุ์ และดูแลรักษาง่าย ด้วยเครื่องหยอดข้าวตราช้าง รุ่น DS 68 เครื่องหยอดข้าวตราช้าง รุ่น DS 68 ถูกออกแบบให้ใช้งานได้เหมาะสมกับรถดำนาคูโบต้าแบบนั่งขับ หก แถว เหมาะกับการใช้งานทั้งในนาน้ำและนาแห้ง ด้วยชุดอุปกรณ์สำหรับนาทั้งสองประเภท จึงตอบโจทย์การทำงานของเกษตรกรชาวนาได้ทุกพื้นที่เพาะปลูก แม่นยำในการปลูกด้วยชุดหัวเกียร์ส่งกำลัง ชุดโรลเลอร์ และแปรงปัดข้าวที่ทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ หยอดข้าวได้อย่างแม่นยำเป็นกอ คล้ายการปักดำ ปลูกได้เป็นแนว ง่ายต่อการดูแลรักษา ประหยัดเมล็ดพันธุ์ในการปลูกด้วยการปรับปริมาณเมล็ดข้าวให้เหมาะสมกับความต้องการได้ ใช้เมล็ดพันธุ์ แปดถึงสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ จึงช่วยให้เกษตรกรสามารถควบคุมต้นทุนในการปลูกได้เป็นอย่างดี ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยถังบรรจุเมล็ดพันธุ์ขนาด ห้าสิบ กิโลกรัม สามารถทำงานได้ สี่ถึงห้า ไร่ต่อหนึ่งรอบ และสามารถตรวจสอบปริมาณเมล็ดพันธุ์ที่เหลืออยู่ในถังได้จากช่องกระจกด้านบนถัง ทำให้วางแผนการทำงานให้สอดคล้องกับพื้นที่ได้ มั่นใจได้ในความทนทาน เพราะผ่านการทดสอบการใช้งานจริงกว่า ห้าร้อย ชั่วโมง พร้อมการรับประกันโครงสร้าง หก เดือน เครื่องหยอดข้าวตราช้างรุ่น DS 68 แม่นยำในการปลูก ต้นข้าวเป็นแถว ประหยัดเมล็ดพันธุ์ ดูแลรักษาง่าย คูโบต้า พลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย